สวัสดีครับโกโก้ผมที่กาลีกาในเทบุขอสบขึ้นมา
ไม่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 
เด็ก เด็กนี้ผมมาแนะนำ
ไม่ให้อยู่แล้ว
ที่ปกติ
มัน
ไหนไหนที่ไหนดูปกติก่อนขึ้นมา ออกใหม่และนี่นี่ตุนี่แต่ละเด็ก
เอาตัวเองเลย
ก่อนก็ มา แนะนำขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมณัฐวุฒิบินมุกดานะครับ
อีกหนึ่งเจ้า มาเดินดู
ครับ ครับสวัสดีครับผมปิยวัฒน์โกศินทร์จากกิฟฟรีนมินบุรีครับ
ครับผมนี้
ครับ
มาเรียกไปปฏิบัติขึ้นมาดีออกใหม่
ใช่
เด็ก
อืม
เนี่ยมาอยู่ตรงนี้บางพูดได้เลย
ครับ
ก็เลย
นะ
อ๋อได้ยินนะครับนะได้ยินนะครับท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยิน
<laughs> ได้ยินนะครับก็วันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพเรานะครับโปรตีนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพร่างกายมีสโลแกนอยู่ว่าเสริมสร้างซ่อมแซมและดูแลนะครับเสริมสร้างซ่อมแซมและดูแลนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ นะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ดูแลนะครับเพราะนั้นคือวันนี้นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาเล่าสู่กันฟังได้แล้วเราจะมามีประสบการณ์ดีๆกับการดูแลสุขภาพนะครับวันนี้โปรตีนก็ตัวนี้เป็นวีแกนนะครับวันนี้เรามีชื่อใหม่ชื่อสวยนะครับวันนี้สีเขียวไม่เคยมีแล้วไม่ใช่วันพุธแล้วครับคือวันวันจันทร์นะครับแต่
เดี๋ยว
ใช่
เราสีเขียวมาคุยกันนะครับ
ครับผมดี
นี่ บางมุดก็แต่งตัวเข้ากับอ่าเครื่องดื่มตัวใหม่เลย
บรรยากาศเลยมานะ
ตัว
บรรยากาศ
ครับเพราะ
ใหม่ตัวนี้
บรรยากาศของเครื่องดื่มตัวใหม่
ใช่เพราะว่าช่วงนี้สินค้าขาดตลาดแล้วนะครับที่มินบุรีหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ มียอดสั่งดีมากครับ
ยอดสั่งนะครับส่งกันไม่ทันเลยวันนี้ที่ตั้งเนี่ยคือที่ตั้งสี่กล่องในจองไว้แล้วทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่มีคนจองหมดแล้วครับ
นี่
อ่า
ผม
ก็ก็หมดแล้ว
คือจะเดินเข้ามาก็ไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าสามารถมาออกไปใบจองใบค้างได้นะครับตอนนี้ก็คือวีแกน
ใช่
multi plant โปรตีนนะครับก็เป็นโปรตีนซึ่งที่เรียกว่ามาจากพืชนั่นเองนะครับอาจะดีไหมนะครับการดูแลสุขภาพเราเพื่อสุขภาพอันยาวไกลอันยาวไกลนะครับเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ
จัดใจคนไหนดิ
ครับ
ครับผม
เราเองนะครับไม่สามารถที่จะเอ่อ
อ่า สวัสดีครับคุณวันเพ็ญอ่า
ดูแลเราได้นะครับ
ว่าวันนี้ก็กูวันเดียว
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้
ครับผม
นะครับเรามีของดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็คือท่านใดถ้าเกิดมีโอกาสได้แชร์ก็คือมาวันนี้เรามีมีสามท่าน
ครับ
อันดับ
วิทยากรที่มากด้วยประสบการณ์ด้วยด้วยผลิตภัณฑ์
อืม
อ่า
อ่านะครับเออทานแล้วนะครับคือทานแล้วอยากจะนำสิ่งที่ดีมาบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าดูแลสุขภาพร่างกายอย่างไรเพราะยุคนี้นะครับกับการดูแลสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราแข็งแรงเสริมอ่าเสริมสุขภาพกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะครับก็คือ
อืม
เพื่อต้านภัยโรคต่างๆที่มาที่กันที่กำลังมามากมายในยุคปัจจุบันนี้นะครับอ่าครับเดี๋ยวลองพบกับคุณณัฐวุฒิต่อ
ครับ
ครับ
นะครับว่า
อ่าก็
ผม
ไปไงครับมีอะไรมาเล่าสู่ฟัง
คือ วีแกนนะครับวีแกนตัวนี้นะครับเป็น multi plant protein นะครับ คือใครก็ตามนะครับที่ต้องการทานโปรตีน เพราะว่าการทานโปรตีนเนี่ยตั้งแต่เราเกิดแรกเกิดเลยนะบางวุฒิ
ครับ
มันจะ
คือเราต้องได้รับโปรตีน
ดู
เพราะว่าอะไร เพราะว่าโปรตีนไปช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
อืม
แล้วก็ช่วยในร่างกายของการเจริญเติบโต
ดูรอรายการ
อืมครับ
ไม่มีปกติแต่
ไม่มีโปรตีนร่างกายอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ดีตัวเอง
ใช่ครับเพราะว่า ร่างกายจะมีโครงสร้างเป็นกระดูกนะพอมีกระดูกปุ๊บก็จะมีกล้ามเนื้อ
เออจะ
กล้ามเนื้อก็คืออย่างที่เราเรียนมาวิตามินอ่า ห้า
อ่า
ห้าใช่ป่ะเป็นในกลุ่มของอ่าอาหารที่จำเป็นอ่าห้าหมู่ใช่ไหมวิตามินเป็นหมู่หนึ่งที่สำคัญมากๆถึงแม้ว่าอ่าที่ร่างกายที่เราต้องการก็ต้องหนึ่งก็คือมีวิตามิน
อ่า ครับ อาหมูตัว ดับบอก ดับบอก
ใช่ไหมมีเกลือแร่นะ
นี่ก็ได้
อ่าแคลเซียมวิตามินอย่างเงี้ยทีนี้ในหนึ่งกล่องเนี่ยวิตามินของ Multi Plus อ่า Multi Plant
มัลติแพ็คโปรตีน
โปรตีนตัวเนี้ย
บท
เขาจะให้โปรตีนสูงถึง สิบเอ็ด กรัมต่อหนึ่งซอง
โอ้
อื
โห
บัง
ม
สิบเอ็ด กรัมต่อหนึ่งซองเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ดับบอก
เพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราทานโปรตีนทุกวันเนี่ยโอกาสที่จะสูญสลายของกล้ามเนื้อในร่างกายของเราจะแทบไม่มีเลย
ดับ
ใช่
แล้วก็ถ้าเราป่วยเนี่ยสุขภาพจะดีขึ้นเร็วขึ้น
บอกตัวแล้ว อ๋อ
ปกติแล้วเราได้รับประทานยาอย่างเดียวใช่ไหมแต่
ใช่ครับ
ดับตัวแล้ว
ทีนี้เราก็มาดื่มโปรตีนเพิ่มขึ้นเพื่ออะไรเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นเอง
อืมนะครับ
นะครับจึงทำให้โปรตีนตัวนี้น่าทานที่สุดเลยแล้วเป็นไงรสชาติที่บางดื่มไปแล้วเป็นไง
ว้าที่
โอ้
นะ
สำคัญแม่รสชาตินะครับถามว่า
เออ
อร่อย
รสชาติ
อร่อย
หอมอร่อย
นุ่ม
อร่อย
นะครับรสชาติเหมาะดื่มง่าย
บอกด้วยเลย
อืม
มากดื่มกับอะไรก็อร่อยชงแบบไหนก็ดีนะ
อืม
ใช่
ครับที่
นะ
บางคนบางคนไม่เคยทานโปรตีนเลยดื่มง่ายไหม
นะครับ อ่าคนที่ไม่เคยทานโปรตีนก็สามารถที่จะดื่มไม่ง่ายนะครับ
อ่าทาน อ่า
นะ
อืม
ง่ายมากเพราะว่าเป็น
นี่ชงได้ถึงสามน้ำน้ำอะไรบ้างบาง
น้ำอุ่น
อ่ะ
อ่า
น้ำสบายๆ น้ำจากเครื่องกรองน้ำคิฟฟรีนก็ชงได้นะครับ
อืม
ที่สำคัญแล้วก็น้ำร้อนอุณหภูมิ เจ็ดสิบถึงแปดสิบองศาก็
ก็ชงได้
อืมได้ได้
ชงได้นะครับ แล้วก็ถัดมาน้ำอะไรนะน้ำอุณหภูมิปกติน้ำเย็นก็ได้หมดนะครับถ้าน้ำเย็นอาจจะอะไรครับใช้วิธีการแบบเช็คนะครับ
อุณหภูมิปกติ น้ำเย็น
เรามีแก้วเช็คอยู่แล้วนะครับ
อ่ามีแก้วเช็ค
ได้
ให้อยู่แล้วนะครับ
ใช่
นั่นคือเนี่ยช่วงนี้นะครับออกมาใหม่แต่ออกมาใหม่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโปรตีนเนี่ยกล่องเนี่ยนะครับราคาเราไม่ต้องพูดถึงอย่าเพิ่งพูดถึงราคานะนะครับ
ได้บอก มามา
ราคาไม่พูดถึงนะครับ
นี่
ผมมาเด
เรามาดูตัวสำคัญสำคัญที่อยู่ใน
สอบถามมาได้
อ่า
โปรตีนตัวนี้
อ่า
ซึ่งไม่ใช่อยู่ในเมืองไทยนะนำเข้าจากต่างประเทศนะ
เด อ่า โอ้
มีอะไรบ้าง
โอ้
อ่า
อ่าครับ
เนี่ย
หนึ่งเลยนะอ่าสารสกัดจากถั่วลันเตาสีทองบางรู้ไหมถั่วลันเตาสีทองไม่ได้ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ
อืม ไม่ไม่มีต้องนำเข้านะครับ
อ่าต้องนำเข้า
นำเข้าจากไหนนะตัวน้ำทองสีทองนะครับ
ถั่วลันเตาสีทองเนี่ยประเทศนะครับฝรั่งเศส
โอ้
ฝรั่งเศส
เราก็รู้ว่าประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีอ่าด้านความเป็นผู้นำสูงนะ
อ่าใช่
แล้วก็ประชากรของเขาเนี่ยก็มีอ่าสุขภาพที่ดีด้วย
และเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือได้ด้วยนะครับมันคือ
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้น บางคนบางเขาถามว่าอ่ามีคุณผู้ชมถามมาเพื่อนๆถามมาว่าทานถั่วเหลืองจากน้ำเต้าหู้ได้ไหมเออ
อ่า
เราเราไม่ทานเวย์ตัวนี้เราจะทานถั่วเหลืองจากน้ำเต้าหู้ได้ไหมบาง
ได้ครับสามารถทานได้แต่เราไม่สะดวกในการทานความเข้มข้นไม่ได้แน่นอน
นะ
อ่า
นี่ในความเข้มข้นความสะอาดและความปลอดภัยอันนี้พอเราสกัดมาเนื่องจากเอาสารพิษสารเคมีต่างๆออกไป
อืม
ครับ
นะครับบางครั้งถั่วเหลืองที่ที่ถั่วเหลืองที่เราทานจากน้ำเต้าหู้นะเราไม่รู้ความเข้มข้นได้ได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับได้มากได้มากน้อยเพียงใดเพราะนั่นคืออันนี้คือแตกต่างมากคือถ้าน้ำถั่วเหลืองจากน้ำเต้าหู้ได้แต่เราไม่ได้ถั่วลันเตาสีทอง
อืม สี
อ่
นะ
ทองถูกต้อง
นี่พอนำเข้าจากฝรั่งเศสใช่ไหม
า
ใช่แล้วนี่มีอีกข้อหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยอ่าเขาทานน้ำเต้าหู้ก็จริงแต่คุณหมอบอกว่าน้ำเต้าหู้นะจะได้น้ำตาลกับไขมันเราอยากได้ไหม
อ่านี่ ครับ
ไม่ไม่อยาก
อ่า
เออ
ได้กูอ้วน
มันมันจะได้น้ำตาลกับไขมันด้วยที่เราดื่มน้ำถั่วเหลืองทั่วไปเนี่ย
ใช่ ประมาณนั้นใช่
อืม
แต่ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลกับไขมัน
เออ
อ่าไม่มีน้ำตาลกับไขมันนะ
ไม่มีคอเลสเตอรอล
ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย
อืม
ที่เราเห็นไหมคือมีความปลอดภัย
ด้วย
คือที่สำคัญความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะเราแล้วก็ไม่มีเอ่ออะไรระบบระบบย่อยเรียกอะไรนะอ่
อ่า
อ่าเจอ
ครับผม
านั่นแหละระบบย่อย
เจอ
นี่และที่สำคัญนะคุณหมอ
ด้วย นะครับแลคโตสไม่ฟรีแลคโตสหมายว่ามีแลคโตสด้วย
ยังใส่ แคลเซียมและวิตามินดีสูงด้วยบางคนถามว่าทำไมมีแคลเซียมแล้วทำไมต้องมีวิตามินดีบาง
อ่า
อ่าวิตามินดีก็
อ่า
อ่า
คือปกติแล้วถ้าวิตามินดีเนี่ยจะได้จากแสงแดดยามเช้าแดดที่มีประมาณ
เราไปยืนตากแดดได้ไหม
อ่า
ไม่ได้
ยืนยืน
ฝ้ามาอีกนะ
เขาเรียกยืนตากแดดได้แต่ว่าสิ่งที่แล้วคืออาจจะเป็นตากแดดหน้าดำอ่าใครไหมครับ
อ่า
ใช่ใช่
<laughs> เสร็จแล้วเนี่ยหน้าดำไม่พอบางครั้งเราต้องมาหาต้องมาต้องมาหาดิแต่ว่าที่สำคัญนี่คือวิตามินดีเนี่ยอยู่ในเนี่ยคือช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย
อ๋อ
อ่า
นี่ประโยชน์ของมันไงทำไมต้องใส่ให้เราเห็นเนี่ยอ่า
อืม
อืม
อ๋อ
นี่ครับนี่คือประโยชน์ของ
ทีนี้ เรามาดูอีกตัวหนึ่งตะกี้เราพูดถึงถั่วลันเตาสีทองแล้วนะ
นะฮะ
เรามาดูถั่วเหลืองอ่า
อ่า
ตัวนี้ก็สำคัญบางรู้เปล่าไม่ใช่เอาถั่วเหลืองในเมืองไทยนะอ่า
อ่ะ ตัว
ถั่วเหลืองมาจากไหนนะ
อ่ะ
ประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ
น่ะเห็นไหม
เป็นไงค้รับ
มีคำถามเยอะเลยทำไมต้อง
ตัว
อืม
ไม่เอาทำไมต้องเอาถั่วเหลืองเอานำ
นี่
อืม
เข้าด้วย
นี่ก็จะ
นี่ก็
อ่า
มันมัน
แต่แต่ละแต่ละแต่ละประเทศที่เราเข้ามาแต่ละประเทศที่นำเข้ามาเนี่ยเป็นประเทศที่เชื่อถือได้
น่าเดี๋ยวบังสวัสดี อืม
ในด้านคุณภาพนะ
อืม
คุณภาพจะแตกต่างกันมาเราคือนี่คือถั่วที่นำเข้าบางคนบอกไอ้ถั่วเหลืองถั่วเหลืองมันเท่ากับมีไม่ใช่
ครับ อ่า
อืม
แต่แตกกันเขาเรียกว่าทำไมถึงนำเข้าด้วยนี่คือ
ใช่ อืม
อืม
คุณภาพนี่แตกต่างที่ว่าเอ่ออะไรคุณภาพในการผลิตน่ะ
ใช่
นะแต่ที่ทำคือเชื่อถือได้
เชื่อถือได้
บางเราอาจจะมีอะไรปนมาจะอาจจะเป็น
อืม
ถั่วเขียวสุรปนมันได้เป็นไปได้ใช่ไหม
อ่า
ใช่เป็นไปได้
นี่คือสำคัญนี่แหละครับนี่
เออ
อืม
นี่ก็นี่ก็ในข้อดีข้อเด่นในการสินค้านำเข้ามานะครับ
อืม อืม
แล้วก็เนี่ยกล่องนี้มีกี่ซองเนี่ย
จับ
กล่องนี้นะสามสิบซอง
ตั้ง กล่องนี้ตั้งสามสิบสามสิบซองนะครับ
จับที่ตรง
สามสิบซอง
อ่าเสร็จแล้วเขาบอกถัดมาเข้ามาเข้ามาเข้าเข้าเรามาเข้าเรื่องสู่ใครบ้างที่สมควรที่ได้รับโปรตีน
อ่า
อ่า
อ่านี่ครับ
มันนี่
ใครบ้างบัง
อ่า
มา
อืม
ใครบ้างก็จริงๆแล้วทุกคนเลยนะครับสามารถทุกๆคนเลยนะครับที่รักสุขภาพทุกคนที่รักสุขภาพนั่นคือสมควรได้รับโปรตีนนะครับ
ใจ
อืม
แล้วก็ถัดมาใครบ้างครับผู้ที่ต้องการเอ่อ เสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง
อืม
หรือคนที่ไม่ค่อยแข็งแรง
อ่าอย่างคนอ่าอ่อนแรงคนป่วยอ่า
บ่อย
อ่า
แบบเนี้ย
นะครับ
ก็ทานเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
เสริมสร้าง
เสริมสร้างอีก
ซ่อมแซม
ก็แต่ละกาย
อืม
แล้วคนสุขภาพดีแล้วก็ไปดูแลต่อให้แข็งแรงต่อไป
อืม
อืม
นี่ไงนะครับนี่ทำไมต้องทานโปรตีนเนี่ยนี่คือข้อดีข้อเด่น
อืม อืม
นะครับเห็นไหมครับเพราะนั่นคือนี่คือสองประการแล้วนะครับใครอีกล่ะนะครับผู้ที่ ผู้ที่อะไรล่ะนะ ผู้ที่อ่อนล้าอ่อนแรง
อ่
อ่า
ประมาณนั้นนะครับอาทิตย์พูดต่ออีกนะ
า
อ้าวอย่างบางคนนะครับอ่าเพื่อนๆคือเขาอ่ะก็ต้องการแคลเซียมต้องการอ่าวิตามินดีซึ่ง
ครับอ่า
อาจจะได้จากการดื่ม อ่าอันนี้อาจจะได้จากแคลเซียมและวิตามินดีที่อยู่ในรูปแบบเม็ด
อ่าจะ
อ่าเพราะว่ากิฟฟารีนเนี่ยเรามีแคลเซียมถึงสองชนิด
จับบ่
สี่ร้อยกับหกร้อยถูกไหม
เอาจับ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราทานแคลเซียมแบบนั้นนะครับเพื่อนสมาชิก
บ่
มันไม่สะดวกเหมือนกับการดื่มเวย์
อ่า เดบุญ
เพราะอะไรพอดื่มเวย์ปุ๊บมันดูดซึมแล้วใช้งานได้เลย
ไม่ได้โอ
อื
แต่
้
ม
แคลเซียมเม็ดบางคนนึกไม่ถึง ต้องมาเปิดกระปุก
อ่า
เอาเม็ดมาบางที
ขั้นตอน
อ่า
หล่น
ผมผมไม่อยากไม่อยากทานอีก
ยอ
<laughs> ไม่ได้ทาน
อยากทานอีก
ใช่ เราแค่ชงอันเนี้ย ฉีกซองเทน้ำ อ่า ฉีกซอง
ครับ
เทใส่น้ำที่เราอยู่ในกระบอกเช็คเช็ค
สำคัญต้องฉีกซองก่อน
ต้องฉีกซอง <laughs> เพราะว่า เพราะว่าถ้าไม่ฉีกซองทานไม่ได้แน่นอนนะครับต้องฉีกซอง
เห็นไหม อ่า นะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวสนุกสนานนะครับก็คือที่สำคัญต้องฉีกซองนะครับและที่สำคัญเนี่ยคือทานแล้วอิ่มด้วย
อิ่ม
ด้วย
อ่ามีเสียงใครดังของใคร
เดี๋ยวก็
บางคนบอกว่า
นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อ่าครับ
เนี่ย
คือ <coughs> ขนาดที่แนะนำนะ ก็คือแนะนำอ่าเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซอง
เนี่ย
เราสามารถทานเนี่ยสองซองได้ต่อวันเลยนะกวี
ได้ ได้
เพราะบางคนอย่างสมมุติว่าอ่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะ
ไหนก็
ได้รับประทานโปรตีนที่แบบจะต้องมาเคี้ยวหรืออะไรแบบเนี้ยมันลำบาก
อ่าได้บอก
กว่าจะปรุงกว่าจะอ่าย่อย
ได้ได้
กินเข้าไปแล้วกว่าจะนำไปใช้งานมันลำบาก
ได้ ได้บอกดี
เพราะว่าระบบเผาผลาญของผู้สูงอายุเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับคนวัยรุ่นเนาะ
ได้บอก
จะไม่เหมือนกับคนที่อายุน้อยๆ สวัสดีครับพี่บุภา
ไป
เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่าใครเข้ามาชมนะ
อื ม เดี๋ยวจะดู
อ่า ครับ สวัสดีครับ อ่า คุณอัสมา
อ่า
อ่
อ่านะครับ
เอามา
สวัสดีครับ คุณณัฐพักษ์อ่าสวัสดีครับ
า ครับ
โซฟาเนาะเห็นไหม
อ๋อ
เรามีเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ
อ่า อ่
ครับ
ด้วยนะเนี่ย
า
ยินดีต้อนรับคุณโซฟานะครับอ่า
อืมสวัสดีครับคุณนารีรัตน์จันแย้ม จากภาคใต้
อ่า
โอ
นะครับ
บันไดที่
้ครับ
อ่าจากภาคใต้พี่นา
ไหนก็ได้
ครับ
แล้วก็ อ่า คุณเอื้องพึ่ง คุณไพฑูรย์นะครับอ๋อ
โอ้
เยอะแยะเลย
สวัสดีสรุปแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา
เออ
สวัสดีครับ
รับชม
สวัสดี
ทุกท่านครับ
นะครับ
นี่
อ่า
สวัสดีครับ
ก็มองดีๆก็ได้ตกใจไปด้วยนะ
แชร์ไปได้เลยนะครับทุก
นะครับช่วยแชร์ได้
จะ
กลุ่มทุกกลุ่มเลย
นะครับ
บอก
นะครับ
ก็เรามีอะไรดีก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
จะบอก
วันนี้เราก็คุยมาคุยกันแบบสบายๆนะนะ
สบายๆครับ
จะบอก
สบายๆอ๋อตะกี้ที่สำคัญฉีกซองต้องฉีกซอง
ฉีกซองต้องฉีกซองก่อน
อ่า
อ่ากลับมากลับกลับมานี่แหละครับกลับมาเริ่มต้น
<laughs> ไม่งั้นทานไม่ได้
จะมา
กลับมาฉีกต้องฉีกซองแล้วฉีกซองเสร็จแล้วก็คือจะใส่กับเชลเกอร์ เชคเกอร์ก็ได้ชง
ครับ
จะ
แก่แก้วก็ได้
ได้
อืม
นะครับอะไรก็ได้นะครับสามารถชงแบบไหนก็อร่อย
ก็อร่อย
อร่อย
จะผสมกับชามัทฉะลาเต้ก็ได้
อ่าดี
วีดการ์ดก็ดี
วีดการ์ดก็ดี
กา
อืม
อะไรอะไรก็ดีนะครับ
มอได้ไหมมอ
หมอได้ดิ
หมอก็ได้
มีสองรสทั้งโกโก้แล้วก็
อ่า
อ่า
ไวท์มอ
ตัวนี้
ถ้าเรา
อืม
ถ้าเราชงหมอก็คือชงร้อนชงอุ่น
อืม
ชงอุ่นชงอุ่น
อ่าชงแบบอุ่นนะครับไม่ต้องชงร้อนมากนะอุณหภูมิพอเจ็ดสิบแปดสิบองศาประมาณไม่ต้องถึงร้อยองศานั่นคือชงไปสบายแล้วก็จะละลายดีแล้วจะดื่มว่าสุขภาพดีเพราะร่างกายต้องการความอบอุ่นอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับดื่มยามเช้าก็สุขภาพดีดื่มอ่าสุข
สวัสดีครับคุณโซเฟีย
อ้
สุข
อ่า
ดื่มดื่ม
าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยามเช้าสุขภาพดีแล้วเราก็อิ่มด้วยบางคนต้องการเข้าสู่กระบวนการลดน้ำที่สำคัญที่เห็นบอกแต่ก็ว่าไขมันไม่มีด้วย
สวัสดีครับ
ไม่มี
แน่แต่ที่
เดี๋ยว
ปราศจากไขมันและน้ำตาล
ไม่มี
เป็นตัวร้ายของร่างกายทำให้เราป่วย
เออ
ไม่ได้
อ่า
เดี๋ยว
ตัวนี้ไม่มี
เพราะ ใช่เพราะต้องการที่สำคัญตรงนั้นคือมันไม่เหมาะไม่สมควรอยู่กับเราเพราะนั่นคือเราไม่ต้องไปกินมันแต่กินนี่ครบมาเรามาดื่มดื่มดีกว่านะเขาบอกกิน
ดื่ม
อ่า
อ่า
อ่าดื่ม
เดี๋ยว
ไม่กินอะไรกินดื่มอ่าถ้ากินต้องเคี้ยวใช่ไหมอันนี้ดื่มนะครับอ่าเรามาดื่มเรามาเรามาดื่มมัลติแพนโปรตีนกันดีกว่านะครับ
เดี๋ยว
ครับ
ดื่มทุกวันนะครับเพื่อสุขภาพของตัวเองนะครับและครอบครัวนะครับดื่มให้ทุกคนเลยนะครับเด็กวัยเรียนก็เสริมสร้างสมองด้วยนะครับเสริมสร้างสุขภาพก็ผู้ป่วยระยะระยะพักฟื้นหรือคนไม่ป่วยก็ดื่มก่อนนะครับเพื่อ
อ่า
นี่
ดูแลสุขภาพก่อนนะครับ
อืม
อืม
เพราะจริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องโปรตีนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราเราไม่จะบอกพูดเสมอว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะหาซื้อได้
นี่ไม่ได้นี่
อ่าซื้อ ซื้อสุขภาพแต่เราดูให้อย่าอย่าอย่าให้ใครมาต้องดูแลเรา
อืม อันจะ
อืม
อ่าให้เราดูแลให้เราดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์สุขภาพเพราะมีหลายหลากหลายแต่วันนี้คือเราจะช่วงนี้เอ่อผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเนี่ยเราก็มาดูแลสุขภาพเราและครอบครัวเราก่อนนะครับ
ตัว เออได้บอก เดี๋ยวผมบอกไม่เสียผมไม่เสียเกิดอะไรมา
อืม
เสียอะไรอะไร
อื
เนี่ย
ม
อ่านมาก็ได้ถูกไหม เนี่ยอ่านมาได้ เนี่ยอ่านมาได้ร่างกาย
อ๋อ
อ่าน
อือหือ
คาวีจะบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับคาวีบอกว่าอ่าเราสามารถที่จะหาเงินได้
มาไม่ได้
อ่า
เออ
แต่เราไม่สามารถหาสุขภาพที่ดีได้
จะดู
อืมอ่า
เมื่อเราป่วยไปแล้ว
ดูเออ
ใช่
อืม
ได้แบบป่วยยังไงอ่านไม่ได้เลย
หาไม่ได้นะ
หาไม่ได้แล้ว
จะบอกอะไร
เพราะนั้น ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงไว้
จะจะจะบอก
เห็นไหม
อืม
บอก
สุขภาพสุขภาพที่ดีดีกว่านั้นมีเงินเยอะซะอีก
เออ
อืม
บอก
เรามีเงินมีเงินเยอะแต่สุขภาพไม่ดี
ไม่ดี
เออ
สุขภาพสุขภาพดีเงินน้อยก็ไม่เป็นไรเรามีแรงหาตังค์ต่อนะครับ
ก็ไม่เป็นไรเราหาเงินได้อีก
จะจะดูดู
สำคัญ อ่าใช่นี่สังเกตว่าเราดูแลตัวเองอย่าให้เขาต้องมาดูแลเราอ่าและเราก็ดูแลคนอื่นดีกว่านะใช่ไหมนี่ครับเพราะนั่นคือนี่แหละวันนี้เราก็ฝากโปรตีนนะครับ
เออดูพูด เอ อ อืมจะ
ฝากโปรตีนไว้
อ่า
บอก
ด้วยครับ
Vegan Multi Plant Protein you drink Giftrin
อืมเดี๋ยว
with protein multi plant protein นะครับ
การต่อใจจะขายข้อมูลได้นะ
ครับ
ใครสนใจทักมาสอบถามข้อมูลได้ครับ
อ่ะ
ได้นะครับหรือว่าไปค้นหาข้อมูลทาง Google ก็ได้นะครับ
จะ จะบอก
วันนี้เราอาจจะไม่ให้พูดข้อมูลเยอะๆนะครับเล่าสิ่งดีๆประสบการณ์จากการนำเสนอนะครับ จริงๆแล้วมันเยอะมากกว่านี้ วันนี้ของไม่มีก็เลยมีเหลือเหลือแค่สี่กล่อง
เนี่ย
ทั้งสำนักงานนะครับ เหลือแค่สี่กล่องนะครับ หมดแล้วนะครับ ตอนนี้หมดแล้ว คือสี่กล่องนี่จองมาหมดแล้วนะครับ
ครับมีคนจองหมดแล้วครับ
อ่า ตอนที่เหลืออย่างเดียวคือเหลือเหลือแต่ไปจองอย่างเดียวนะครับ ไม่มีของ
ออกบินจองไว้ได้นะบาง
นะครับ
อืม
ทั่วสาทั่วประเทศเลยทุกสาขา
นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ทุกสาขา
อืม
สาขาไหนก็ได้ก็สามารถออกไปบินจองไว้ได้นะครับ
บินจองไว้ได้
นะบอก
อ่า ทุกสาขาต่างประเทศก็ได้หมดนะครับแต่ว่าต่างประเทศไทยส่งออกต่างประเทศนะครับคุณตัว
อืม นะบอก
<laughs> นะครับนะยังไงก็วันนี้เราก็ฝากทีเดียวไว้นะครับ
บอกที่ได้นะ
แล้วเราก็จะพบกันใหม่ใช่ไหม
ไว้วะ
ด่า
วันนี้
พบกันใหม่ กับข้อมูล
จะมามา
อ่ามีมีอะไรเติมมีอะไรเสริมเติมไหมอ่า
ดีๆแบบนี้ที่เราสามคนมาร่วมกันแบ่งจัด อ่าก็อยากจะเสริมในเรื่องของการรักษาสุขภาพแหละ
อืม
อ่าฮะ
ครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะ
นะบอก
ใช่
แล้วก็เดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่พายุเข้ามากเลย
บอก
อืม
ในแต่ละวันในการทำงานของเราก็ให้รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันแล้วก็
อืม
งานกิฟฟรีนเนี่ยเป็นงานที่สามารถทำออนไลน์ได้ด้วย
ได้
อ่า
นะ
ได้
ออนไลน์ก็ได้
เพราะฉะนั้น เราสมมติเราไม่ได้ออกจากบ้านเราสั่งออนไลน์ได้ไหม
ได้
ได้
อ่าสั่งได้เลยแล้วก็สามารถที่จะจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันที่บ้านได้เลยถูก
อ่าเห็นไหมอ่าเห็นไหม
ได้
ได้อีก
ไหมครับ
เลย
อ่า
อ่า
เดี๋ยวจะให้ประจำ
บริษัทก็จะส่งให้เราถูกไหม
ได้ได้
อืมจะส่งเลย
อ่าโอเคก็ฝากสองเรื่องดูแลสุขภาพแล้วก็
อย่า
สามารถที่จะทำกิฟฟารีนออนไลน์ได้นะครับ
การบอกกอกกกกบอกก
อืม ครับ อ่า
ครับผม
กก
นะครับ
ไว้พบกันใหม่นะครับเพื่อน
กก ว่ากูเหมือนนะ
แล้วเราพบกันใหม่รอบถัดไปนะครับ วันนี้
ๆสวัสดีครับ
แล้ว
จะ
แล้วฝ่ายสำคัญคือการชงกับอะไรก็ได้นี่ที่สำคัญนะครับ ถ้าชงให้ละลายดีก็ชงกับที่เป็นน้ำด่างหรือเป็นน้ำแร่ก็ได้นะครับเราถ้าเราพูดอะไรจะเอาฝากปิดท้ายก็คือชงกับอะไรก็ได้แต่บางครั้งเราชงกับน้ำล่ะก็ขอให้เป็นน้ำซึ่งที่น้ำที่โมเลกุลขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กแล้วก็เป็นน้ำด่างน้ำอังคลายน้ำด่าง
อ๋อ ซึ่งมีคุณสมบัติอยู่ใน
ไอเครื่องกรองน้ำของกิฟฟา
เครื่องกรองน้ำของกิฟฟารีน
น้ำ
รีนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนก็
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะครับ
จะ
ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
จะ
นะครับแล้วพบกันครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ